แล้วเราก็เดินมาซอยนี้ซอย9ไปเพตา เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านพัก ว่าใช่ไหม ถ้าไม่ใช่เราเจอแล้วนี่ไงเตปา เจอแล้วเจ๊ บ้านเตปา นี่ค่ะ
แล้วเป็นบ้านเปิด
รีวิวห้องเตปานะคะ เดี๋ยว น้ำเย็น คุณป้าบอกว่าไม่อั้นค่ะกินได้เต็มที่นะคะ เราได้ห้องหมายเลข3เจ๊เมื่อกี้คุณลุงให้เราห้อง6ไม่ใช่ป่ะ
ก็
ทำไม
แกเปลี่ยนให้ไง
อ๋อคุณป้าเปลี่ยนให้อันนี้ค่ะห้อง900 บาทโอ้โหเราเอากระเป๋ามาวางเต็มที่เลยค่ะคือ ร้อนมากค่ะเราจะขอแค่นี้เราก็โอเคแล้วค่ะเราเดินไปถึงมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเดี๋ยวเราจะลองซอฟๆดูนะคะลองเดินดูแต่ตอนเนี้ย
นี่กางเกงขาสั้น
เดี๋ยว ให้แอร์เย็นๆก่อนนะคะเราจะมาดูด้านหลังนี่ค่ะประตูด้านนอก สวยไหมคะ โห ร่มรื่นมากเลยในที่สุดหนูก็ มาหาเจอนะคะเหมือนบ้านพักเราเลยนะสวยมากหนูพอใจมากค่ะอันนี้ที่นั่งเล่นนะคะช่วงนี้แดดร้อนนิดนึง นะคะตรงนี้ ห้องน้ำอยู่ด้านนอกไม่เป็นไรค่ะเรา ตอนนี้เหงื่อแตกมากเราก็โอเคแล้วค่ะ ห้องน้ำมีน้ำร้อนด้วยนะคะจะอาบน้ำอุ่นน้ำร้อนเราอาบน้ำเย็นนะคะเพราะว่าเราร้อนมากเลยนะคะตอนนี้เหมือนอาเหยาจะเป็นหวัดนะคะเพราะว่าผ่านทั้ง ร้อนนั่งรถไฟร้อนมากเลยค่ะเรานั่งมา8 โมง นะคะถึงที่นี่ 14:30 ตรงเวลาเป๊ะเลยนะคะ รีวิวนั่งรถไฟเมื่อกี้222 บาทนะคะเดี๋ยวเราก็นั่งรถเมล์หลายต่อเลยเราเหนื่อยมากนะคะ
อาจจะเปลี่ยนเกงออก
ขอโทษขอโทษค่ะขอโทษ
ฉันแน่นมาก
เดี๋ยวนี่ค่ะบรรยากาศของเรามีปลั๊กเสียบให้เยอะเราชอบนะคะเลยนอน2 คน โอเคไหมคะ
สงสัย
โอเค
ฉันนานมากเลย
เรานอนแบบนี้แหละเราชอบค่ะเดี๋ยวอาหารเช้าประมาณ8 โมงน้ำดื่มดื่มได้ไม่อั้นนะคะเรามีรหัส Wi-Fi อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามีปลั๊กเสียบจุใจมากเลยค่ะเราชอบมากเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะพวกเราเก็บที่นอนให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัว ไปมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะอันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศภายนอกห้องนะคะ นี่ค่ะ มุมนั่งเล่นนะคะก็จะมีแดดยามเช้าๆร้อนแต่เช้า อันนี้ด้านล่างนะคะเรามาดูบรรยากาศ ดอกไม้หอมมาก นี่ค่ะ มีตู้เย็น ค่ะเราก็จะเดินลง นะคะ เราเดินลง นะคะ หนูกลับก่อนนะคะ ไม้เนื้อแน่นมากค่ะ ไม้เนื้อแข็ง บรรยากาศนะคะ มุมนั่งเล่น อันนี้เป็นบ้าน เก่าแก่นะคะ90 ปี เรามานั่งเล่นมุมนี้นะจ๊ะเจ๊ เจ๊นั่งเล่นก่อนนะคะ ดูบรรยากาศด้านนอกค่ะ สวยมาก บ้านโบราณเรามานอนที่บ้านโบราณ เดี๋ยววันนี้เราจะกลับแล้วนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆ ชอบไหมจ๊ะ อยากมาอีกไหม นานๆทีเจ๊มาบ้านสวยมากค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายมุมสูง มื้อเช้าของเรา ก่อนออกเดินทาง ทานให้อร่อยนะคะ
บอกไม่เก่ง
ได้ เดี๋ยวเราค่อยเรียกก็ได้ อาจารย์นี่
ไม่เขาจะได้มาคิวได้นี่